มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว แกงเห็ดแล้วกะปิ้งกะจ้อน อาหารแบบย่อมเยานะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านที่กำลังติดตามและฮับชม แต่ว่าตอนนี้ก็บรรยากาศในสีแลงๆหน่อยนึงนะ ประมาณบ่ายโมงแล้วนี่ ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งนะพี่น้อง หลังจากที่เฮากินข้าวยาพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ข้อยก็ได้หาออกมาหาลัดแลงนะบัดนี้นะ ย่างเลาะไปเรื่อยๆตามทางนี่แหละ หาเฟิกกระเหาะเฟิกกะไนนะ ตามกกหมากกะบกเลย ลุ้นนำเดียวพี่น้องเอ้ย มันสิได้สิหมานส่ำเลย แต่ว่าบรรยากาศมันก็ครึ้มฝนนะ ครึ้มฝนแล้วก็ลมพัดเด้ มีลมเด้ เสียงนกก็สมอยนะ เพราะว่ามันลมนะ เฮาก็สิหาเลาะเบิ่งกระเหาะกระแตแถวทางนี่แหละ มันสิได้สิหมานส่ำเลยดอก โอ้ ลมแฮงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ใบไม้ก็ ใบไม้ไกวลงเลลงเลเลยนะ ตอนนี้ข้อยก็ย่างเลาะลัดแลง สิเลาะไปเสื้อน้องตู้พุ้นละพี่น้องเอ้ย ว่าพ้อไก่ตัวหนึ่ง พ้อไก่ตัวหนึ่ง บ่ทันได้ยิงมัน มันเห็นก่อน วันนี้สิไปเบิ่งเฟิกกกกระบกแถวหนองตู้นี่ละ บางทีกะไนเห่ากินหมากกะบกนะ เฮ้ย เมื่อยย่างเลย หวังว่าคือสิหมานเนาะพี่น้องเนาะ หมานๆเฮ็ดก็ว่า นกเป่ากินไม้หลายขนาดพี่น้องเอ้ย ฮ้องวู้วู้วู้อยู่ สิจอบเข้าเบิ่ง สูงขนาด ยิงก็คือสิบ่ถืกแหละ สูงอีหลี เฮาไปจอบเบิ่งมันสิมีงาต่ำบ่พี่น้องเอ้ย แล้วไปรอลุ้นเบิ่งกระเหาะพร้อม บางทีมันเห่า หมากไฮกำลังสุกเลยพี่น้องเอ้ย หมากไฮกำลังสุกเลย นกเป่าฮ้องเสียๆแต่เทิงบ่ สูงบ่ มันลมบ่ มีแต่ถ้าเฟิกมันกระเหาะนี่ มันสิเห่ากะ หลายขนาดนกเป่า ฮ้องแซวๆ อยู่เทิงบ่ สูงเกินละ มันลมนำเด้ โอ้ย เสียงกะเล่น เสียงแซวๆ เอ้า เราลุ้นมันกะเหาะมันละเข้าหรือบ่ ค่ำๆ นี่ ตอนนี้ข้อยกะไปลัดแลงเลาะก้านมาเลย กะมาฮอดบ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่หมานหยังเลย ลัดแลงกะบ่ได้ ก้านกะบ่เห็นหยัง บ่พ้อหยังเลย พ้อไก่ตัวเดียว บ่ทันได้ยิงมันซ้ำ ส่วนทีมงานเฮากะมาสองคน บ่าววาดกับบ่าวเพชร เป็นแนวเลอ
ได้กะเหาะนี่ หลายโตอยู่นะ กะเหาะ
โอ้ ได้กะเหาะตัวนี้โลด โอ้ มื้อนี้จ้ำกะเหาะ แจ่วกะเหาะ แจ่วหัวร้อนมื้อนี้เนาะ โอ้ย ขนาดแล้ว เอ้า รอลุ้นแต่หัวหน้าดอน หวังว่าหัวหน้าดอนคือสิหมาน เฮาสิได้จ้ำแจ่วกะเหาะนี่แหละท่า <laughs> นี่อาหารแซ่บแล้วนี่พี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ตำหมากขิดใส่หัวผักเทม ปั้นทุน แล้วก็ไปก้านต่ออีกวันนะ มันลมนะมื้อนี้นะ มันลมแฮง มันเฮ็ดให้มันมีพ้อพอเลย ลมพัดซ้ายพัดขวาอยู่
ของกินยากขนาดเนาะ
นี่ โอ้ บ่าวเพชรกำลังแจ่วกะเหาะ
กะเหาะวะเนี่ย
เสียงตำดังชัดเจนแล้วนะ
โอ้ ลมแฮงขนาดเนาะ
แจ่วหมากขิดฮาวเสิร์ฟหัวผักเทม ปั้นทุนแล้วบัดนี้นะ หาอยู่หากินก็บ่หมานแล้วมื้อนี้ แจ่วกะเหาะ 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 มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงพี่น้อง ปั้นทุนก่อน น้าดอนจะทันมาดอก เพิ่นหมานมาแล้วดอก
มีอันกินกับบัดนี้
ฮะ แจ่วกบเลย
แจ่วกบเก่าโลด
โอ้ หลายอีหลีเนาะ ผักขะเม็กนะ โอ้ จ้ำแจ่วกับผักขะเม็ก แล้วก็แจ่วกบ เหลือมื้อเว็นเนี่ยพี่น้องเอ้ย กินปั้นทุนไปก่อนนะ กินยาก็เสร็จไปก้านต่อ ขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตอนนี้ก็หัวหน้าเพิ่นก็มาแล้ว หัวหน้าดอนก็ อ๋อ ได้หมูได้ ได้เขียดตะปาดสองโตได้ เพิ่นปิ้งอยู่นี่
อุกอั่งอยู่นี่ พ้อหมูก็บ่ได้ยิงมัน
โอ้ พ้อหมูบ่ได้ยิงเนาะ
ลมโพด หมูกินหมากกะแต
ถือว่าทีมงานเฮาแต่ละคนก็ฮอดบ่พ้อเลยอันนี้นะ
ยิงหยังซะเว็นนี่ไปนะ
ยิงนก บ่ถืก กินข้าวปั้นทุนยานอนก่อนบ่
นอนถ้าฟัง คันมันเงียบสงัดแล้วก็ไปอีก
เออ เอารอบดึกเนาะ คือสิมาเนาะรอบดึกนะ
ให้มันเงียบก่อน มันลมโพดก็บ่ได้
เอารอบสองก่อนค่อย เบิ่งเขียดตะปาดหัวหน้าดอนเอามาคือสิมันๆ กินรอบสองก่อน ปิ้งเขียดตะปาดจ้ำแจ่ว
โอ้ย
แซ่บบ่กินผู้เดียวกะ
แซ่บหั้นแหละ คือกินนำกันอยู่บางใดนี่
<laughs> ข้อยอิ่มแล้ว ข้อยสองยกแล้วข้อย ตอนนี้ข้อยกะกินข้าวกะสองยกแล้ว หัวหน้าดอนมาตำหลัง เพิ่นปิ้งเขียดตะปาดมันๆ ก็เลยกินนำเพิ่นอีกนะ แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อาหารการกินเฮาซุนี้ถือว่า โอ้ ย่อมเยาขนาดโลด <laughs> จ้ำแจ่วเด้ ปิ้งเขียดตะปาดเด้ล่ะ โอ้ ว่ะ บ่มานนะรอบนี้
ได้เห็ดเปาะอยู่ละทก
มีเห็ดเปาะอีก
กัดเลยแหละ
เดี๋ยวหลังจากกินข้าวยากก็สิได้นอนพักผ่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย กะว่าลมสงัดแล้วสิได้ไปหาก้านบัดนี้นะ บางทีก็นอนหลับแล้วก็มื้อเช้าพุ้นละบัดนี้
ทางออกไปด้านน่ะลมแฮงเลยนะ
ตอนนี้ก็แจ้งแล้วเนาะ ประมาณ 5 โมงเช้าหรือว่าตี 5 แล้ว ยังสิมืดๆ อยู่ หนาวแฮง อากาศเย็น ลุกมาดังไฟผิง เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ไปก้านซ้ำพี่น้องเอ้ย เพราะมันอากาศเย็นลมเด้ มันก็ไปก็มันก็สิบ่ได้ มันหนาวเด้ ทีมงานเฮาก็ ตอนนี้หัวหน้าดอนออกไปแล้วนี่ มานอนเพิ่นก็ หัวหน้าดอนออกไปแล้ว ออกไปแต่ดึกพุ้น ยังมาวาดไปแล้ววาด โอ้ เฮ็ดสมอยทีมงานเฮา
ที่ปัจจุบัน
<laughs> อากาศหนาวนอนแซ่บเนาะ <laughs> ข้อยก็สิแจ้งๆ จักหน่อยก็สิออกไปเลาะลัดเสาเลยนะมื้อนี้
โอ้โหน่าอันตายเช้าอะไรเนาะสักงานเด
นาดอนอ้อได้
ไปเพื่อจับจันทุกเนาะ
สิแม่นทั้งนั้น
ที่งานครับ
ตอนนี้ก็มาเฝึกกกบกพี่น้องเอ้ย จอบก็เหาะเลยได้ยินเสียงก็เหาะฮ้องนี่ มันสลุมมืดอยู่ นกฮ้องแซ่ๆนะ จอบกอกพี่น้องเอ้ยจอบกอก จอบยิงก็เหาะกับบิทันมันซ้ำพี่น้องเอ้ย วันนี้ข้อยก็สิได้ย่างเลาะออกไปต่ออีกบัดนี้ย่างเลาะไปต่อ มันสิพอเพิ่นก็ยังมีทันรู้จัก ถือว่ามาสู่นี้บ่มานขนาดนะ มีพอบ่เห็นเพิ่นเลย เห็นกับมันบ่พอได้ยิงมันนะ เริ่มสิสายๆได้แล้วนี่แต่ว่ามันครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย มันนี่คือบ่ได้ลมนะ ถือว่าเมื่อวานนี้ลมแห้งๆวานนะ ลุ้นไปนำเดียวพี่น้อง ย่างเลาะบัดนี้ จักสิแม่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยไต่ลงแต่เคอและไต่ลงเคอนี่ จะกระจอนจะกระแต มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว กระจอนพี่น้องเอ้ย โอ้บนเขายะ นี่ จอน เรียบร้อยนี่ แต้มหนึ่งเลย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว รอลุ้นไปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เริ่มมาแล้วบัดนี้ เลาะลัดเสามันนี่ก็ได้แต้มนึงแล้วพี่น้องเอ้ย ได้กระจอนตัวนึงละ ถือว่าหมานแล้ว เริ่มหมานแล้วบัดนี้นะ เอา รอลุ้นไปต่ออีกบัดนี้นะ เบิ่งว่าคือสิหมานกว่านี้นะ ฮะ ติดตามลุ้นไปนำเดียวพี่น้อง ลุ้นซอยบ่าวปันเด้อ <laughs> ลุ้นให้มันหมานเด้อ สายแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็แดดส่องแดดกาเลย ถือว่าเริ่มล่มอีกแล้วนะ ว่ามันสิสายๆก็เริ่มล่มอีกแล้วบัดนี้ มันค่อยก็สิได้กลับไปหาทีมงานก่อน อยู่บ่อนปักเสาพุ้นละ จากทีมงานเฮาสิมาแล้วบ่ อ่ะ เมือเบิ่งก่อน สิได้สิมาหรือบ่ แต่ละคน ส่วนข้อยได้แต่แต้มเดียว ยิงกระเหาะก็บ่ถืก มันไกลกันละพี่น้องเอ้ย อ่ะ ได้แต้มเดียว เมือเบิ่งสมทบเบิ่งทีมงานก่อนบัดนี้ มาฮอดแล้วข้อยกับบัดนี้ ทางหัวหน้าดอนกับพร้อมหมูอีกละ
สองเทื่อพอโลดมื้อนี้นะ
อยู่ได้ลั่นซื่อ
เสียดายขนาด
เพราะเอาหามเฮได้ก็จักบาทเนาะ
บ่ คันแม่นลั่นไปน่ะก็บางทีถืกอยู่
เออ
แบบเสียงมันเซิงนั่นนะ แบบว่ามันบ่ไกลเด้
เอา อย่าเอาตัวแน่นอนกว่า
เออ อยากเอาแบบเห็นแหละยิงแบบให้มันแน่นอนเลยนะ ให้มันอยู่เลยนะว่า
โอ้ ลุ้นแล้ว ลุ้นแล้ว มื้อแลง มื้อแลงแน่นอน มื้อแลง เอาเพชรได้บ่เพชร
เปล่า
ได้ มีเห็นอีก
มีเห็นเฮ้ย เออ พอดีทีมงานเฮาก็นึ่งข้าวท่า สายตัวละ ยังบ่วาดบ่ทันมาเนาะ
มันบุง
เออ บ่วาดมันบุง <laughs> คือสิมานแล้วว่าบ่วาดนี่ ข้าวก็สุกแล้วเนาะ บ่าวเพชรเป็นพ่อโคบ่มื้อนี้ พ่อโคกระจอนบ่
พ่อโคกระจอนบ่ ถ้าฟังบ่าวาดก่อน
เออ ถ้าลุ้นบ่าวาดเนาะ ที่มันได้กระเหาะ ถือว่าบ่าวเพชรเฮ็ดกินแซ่บได้ ตำแจ่วใส่กระเทียมก็แซ่บว่ะ
แน่
สองมื้อเลย
ยาแซ่บแล้ว
ยาแซ่บแล้ว ได้กระจอนแล้วเนาะ
ยาแซ่บแล้ววันนี้นะ
สองมื้อกินแล้วยาแซ่บแล้ว
เป็นความแจ่วแซ่บแล้วไม่ได้กินสิเลย
ว่าอย่าให้โดนน้อยแหละ
วันนี้มาจี้กระจอน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ลื่นแจ่วหน่อยหนึง ซ้ำกับปาดสองตัวเมื่อคืนนี่บ่จัก เอ้ย คือบ่หมานแท้เด้ มื้อนี้เด้
สามมื้อได้กระจอนตัวหนึ่ง
อันนี้ก็มันดีนซะบ่จัก
ปิ้งเอากระจอน
ปิ้งบ่
เฮ็ดแนวอื่นบ่เป็นตาดอก ปิ้งแล้วตำแจ่วจ้ำเท่านั้นแหละ คือบ่ต้มใส่เตากา
จี่แล้วก็สิไปล้างใส่ขี้ปิ้งได้บัดนี้ ปิ้งกะจ้อน อาหารมื้อนี้ก็ปิ้งกะจ้อน แล้วก็แกงเห็ดเปาะ เห็ดเปาะบ่ เห็ดพวกนี้
แม่นเห็ดบด เออ เห็ดเปาะ
โอ้ สองเมนูแล้วมื้อนี้นะ แกงใส่น้ำหลายๆ เห็ดกะ
แม่นแหละ
ใส่น้ำหลายแซ่บ
โอ้โห น้ำฮ้อน สองคนแล้วบ่จกน้ำฮ้อนนะ เจ้าเถาะเถาะ
ลืมเองบ่
โอ้ แซ่บเลยแจ่วนะ
หุบพึกอยู่นะมื้อนี้ <laughs> หุบพึกอยู่นะมื้อนี้นะ
คุยมาละ
ได้เอาเลย รถได้เท่าน่ะได้
ครับ มันตุ๊บตับตุ๊บตับ พอได้อ้อมโลดบาดนั้น
เออ แม่นละ
เออ น่าจะ
คันแม่นมีครูผู้หนึ่งนะ ได้ยิงคักอีหลีมื้อนี้นะ ผู้หนึ่งไปลัดทางนี้ ผู้นี้ข้อยเข้าไปปุ๊บ แล้วมันออกข้างนั้นเลย โอ้ย ว่าจะมีผู้ลัดเด้
ลัดคักๆ ก็มีลุ้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวทีมเกิดเซอร์บอลนะ
ได้หลายบ่ คนเฮาคนละแจโลด อ้อมหมดละเฮาบาดนั้น มีผู้ได้ยิง
นอนเฝ้ากกมันละมื้อแลงคือ
แขนอู้ไว้กกแล้วนะมื้อแลง
แขนผู้ละกกว่าอยู่มื้อแลง
ตอนนั้นยังไม่ได้ยิงนี่ยาเนาะ
เฝ้า
นอนหลับ
หลับ
มันมาได้ยิน
เดี๋ยวพลิกทางมาเล่นละ
เอาเผ็ดกับตำมะขิดเสิร์ฟกับแกงเห็ด แกงใส่หม้อนึ่ง
แต่ละผูกคอ เอาเสือกเหล็กมาผูกคอ ข้อยให้อยู่ดอกกันผูกคอนะ
คืออะไรผูกคอ
กะอูขาดกะตัวแลนโลดแหละ
ผูกแข้งนี่ก็ปานเลยแล้วนะ เสือกเหล็กนี่เลยเกือบกุดผู้ใดตัวลอยลงมา
เออ เขาบิดเอาแล้วบ่
บ่ บางใดนี่ข้อยบิดอยู่
บิดอยู่
เออ ข้อยบิดข้อยไม้ออกเลยซะ แล้วพัดจักไปเซิงเฮย สลิดไปนี่แหละ สลิดไปข้างนะ แล้วก็ตอก
เป็นตาต้นผู้เจ้าเนาะ อันกินกะ
อยู่บ่นี่
อันกินแบบย่อมเยา โอ้เบิ่งเห็ดกับหมอเฮา <laughs> ไก่เดียวเห็ดกับหมอ
หม้อแกงก็
แกงพอได้สดน้ำพอนะ
เอา แกงสดน้ำให้มันโนโน่ มื้อแรกก็ได้อาหารดีละ
ปลายไม้จูงเนาะ
ฟดเลยแกงเห็ดเอากัน โอ้เสื้อน้ำตองล่างแล้วเนาะ สดน้ำเลยนะแซ่บๆแล้วมื้อนี้นะ แกงเห็ดปอก แกงเห็ดเปาะภาษาไทยอ่ะ กับปิ้งกระจอน
ชิมได้
จืมยัง
จาง
จาง
จางกระตื้อ
ชิมมันก่อน จาง น้ำมันหลายทุก
จาง
บ่ตก
โอ้
เดี๋ยวว่าจาง
กายจางแล้วเนาะ โอ้ลืมเสื้อเบอร์นี่เนาะผมชมๆนี่
พิเชอร์
พี่เจอ
มาแล้วจะปง สุกแล้วได้ เอาเดี๋ยวเลย
เอาก็รุดมือความปรับอีกแล้วแห้งอยากหายอีกแล้ว
สุกแล้วมันยังค่อยพินอยู่ติ
เต็มหม้อป่ะ
เต็มถ้วย
โอ้ หม้อหนึ่งมีเต็มถ้วยใช่ไหมอ้าวโก้ยหม้อหนึ่ง
กินเนาะ เห็นแล้วก็เป็นแต่ต้นเจ้าของ
แม่นเลย
โอ้ลมอีแล้วพี่น้องเอ้ยลมแห้งอะไรบ่นี่
มีคลิปตาม
หาอยู่หากินก็ยะแล้วลมนี่มันบ่พอ นี่ได้กินแต่แกงเห็ดแกงเห็ดเปาะใส่น้ำลายน้ำเต้าล่างเต็มถ้วยเลย สุกเรียบร้อย
จักหายิงกัน
เราถ้าแต่ปิ้งกับจอนสุกก็เฮาจะได้กินข้าวเช้าได้บัดนี้นะกินข้าวเช้าเราจึงไปหาเลาะ หาเลาะยิงต่อหาเลาะเบิ่งต่ออีกมันละได้บ่เลยลมก็ดอกมื้อนี้
คือมาแต่เก้าสิ
ปิ้งกับจอนก็คือสิสุกแล้วบัดนี้ พระสิโทยก่อน อยากกินข้าวละ สุกแล้วนี่ครับ ยังบ่วะ อ่ะเอาทางเลยบัดนี้
คุณแหละกลางทางคุณ ล่มมันจะหายิ่งยากเนาะ
ไม่เยอะเห็น
มันจะพอเหนือ
กินข้าวพี่น้องแกงเห็ดแล้วก็ปิ้งกระจ้อน อาหารแบบย่อมเยานะ
นั่งเจ็บๆก่อน
แซ่บน้อย
แมลงเมื่อยเผานอนเจ็บๆก่อน หลับเลย
นอนเฝ้าเลยนะ
กินข้าวแล้วจึงไปห้ามใส่แหวหมูไว้ก่อน จะขึ้นจอดมันขึ้นตั้งแต่ 4 โมง มาช่วงค่ำนะมันมา
มาหาเบิ่งบ่อนก่อน
แล้วเป็นน้อยแล้วมันคิด
หาเบิ่งมันสิมัดไว้ก่อน มัดอู่แล้ว กินข้าวยาพักจักหน่อยก็ไปหามัดอู่ไว้แล้ว หาบ่อน มัดไว้แล้วก็ไปหาแรงๆ มา
คันเฮาไปตอน 5 โมง หาแรงมา 6 โมงพอดี เมื่อคืนนี่ 8 โมงมันเข้ากิน
8 โมง วันนี้อะไร
เอาเป็นนั้นบ่ นั่นแรงบ่ มาแต่ละแรงพุก ขึ้น
อะไรวะ
ก่อนจะขึ้นรถ
ขึ้นรถอะ
ขึ้นรถบ่
กินเฮาเด้ กินเฮามันนั่นเฮ้ย
ขึ้นดับกับตะเวนอยู่
บางที 4 โมง
อ่ะ ตอนนี้ก็
กลับไปในเนื้อปลาเนี่ยค่าได้
ถือว่าทางทีมงานเฮาก็ได้กินข้าว ปั้นข้าวเช้า ถือแต่ว่าบ่เช้านะ สายละ ถือว่ากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมเดียวเลยรอบนี้นะ กินข้าวก็อิ่มนะพี่น้องเอ้ย กินกับแกงเห็ดแล้วก็ปิ้งกระจอนนะ วันนี้ก็สิได้นอนพักผ่อน นอนพักผ่อนจักหน่อยก็สิได้พาเดียวไปหาอยู่หากินต่ออีกนะ ฉะนั้นคลิปนี้ข้อยก็สิขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ละ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วก็ขอขอบใจผู้ติดตามและรับชมเด้อ ทุกคนเด้อ